lisa BLACKPINK แจกความน่ารักเพื่อนซี้ต่างค่าย มิตรภาพ สาม สัญชาติ ทำเอาแฟนๆ แตกตื่นกันไปทั่วโลก เมื่องานนี้มีภาพน่ารักน่ารักของแก๊ง เก้าเจ็ด ไลน์ที่เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีโมเมนต์มิตรภาพต่างค่าย สาม ค่าย สาม สัญชาติ ซึ่งได้แก่ lisa BLACKPINK แห่งค่าย วาย จี Entertainment สัญชาติไทย มินนี่ G Idol แห่งค่าย Cube Entertainment สัญชาติไทย จีฮโยและมินะทไวแห่งค่าย เจ วาย พี Entertainment สัญชาติเกาหลีและสัญชาติญี่ปุ่น ซึ่งทั้งสี่สาวรวมตัวไปเที่ยวไปทำกิจกรรมด้วยกัน มีภาพถ่ายออกมาดูน่ารักและสนิทกันมาก แฟนๆ ต่างเซอร์ไพรส์และไม่คิดไม่ฝันว่าพวกเธอจะโคจรมาเจอกัน เอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหน สามารถไปชมภาพกันได้เลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ